ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายว Woradanai Bhrammanachote นะครับรหัสนักศึกษา 660210357 วันนี้จะมาทำวิดีโอนำเสนอเกี่ยวกับทักษะการป้องกันตัวโดยการใช้หมัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับผมก็ในทักษะศิลปะป้องกันตัวโดยการใช้หมัดนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ท่าหลักๆด้วยกันนะครับ นั่นก็คือท่าที่ 1 การใช้หมัดตรงนะครับ ท่าที่ 2 เรียกว่าหมัดฮุกนะครับ จะเป็นการต่อยจากด้านข้าง และท่าที่ 3 คือการอัปเปอร์คัตนะครับ ก็จะเป็นการต่อยจากด้านล่างนะครับ ครับผมก็ท่าที่1นะครับจะเป็นหมัดตรงนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการยืนเท้านำเท้าตามนะครับ แล้วก็ตั้งการ์ดขึ้นมา หลังจากนั้นกำหมัดแล้วก็เกร็งข้อมือนะครับ แล้วใช้แรงส่งจากหัวไหล่นะครับพุ่งหมัดไปตรงๆในแนวระดับนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ท่าต่อไปนะครับท่าที่ 2 จะเป็นหมัดฮุกนะครับ ต่อยจากด้านข้าง ก็เริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ยืนเท้านำเท้าตาม แล้วก็ตั้งการ์ดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการกำหมัดเกร็งข้อมือ แล้วใช้แรงส่งจากหัวไหล่เหมือนเดิมนะครับ แล้วเหวี่ยงจากด้านข้างนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ก็ท่าที่3นะครับจะเรียกว่าหมัดอัปเปอร์คัตนะครับ ก็คือจะเป็นการต่อยจากด้านล่างนะครับ ขั้นตอนปฏิบัติก็คือเริ่มต้นเหมือนเดิมครับ ยืนเท้านำเท้าตาม ตั้งการ์ดขึ้นมากำหมัดเกร็งข้อมือแล้วใช้แรงส่งจากหัวไหล่นะครับ ตอนที่ต่อยย่อขาลงเล็กน้อยเพื่อที่จะเป็นแรงส่งในการปล่อยแรงขึ้นไปนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ครับก็เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายนะครับ ก็สามารถที่จะนำทั้ง 3 ท่านี้ไปใช้ไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรานำทั้ง 3 ท่ามารวมกันก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับผมก็ข้อควรระวังแล้วก็ข้อห้ามในการปฏิบัตินะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการที่เวลาเราปล่อยหมัดออกไปนะครับ ให้เราเกร็งข้อมือนะครับ เพราะถ้าหากว่าเราไม่ทำการเกร็งข้อมือนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดการพลิกหรือว่าเกิดการซ้นของข้อมือได้นะครับ ครับผมก็อีกหนึ่งข้อสำคัญนะครับ ก็คือการใช้แรงส่งจากหัวไหล่นะครับ เพื่อที่จะทำให้เรามีแรงในการออกอาวุธนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มน้ำหนักในการออกอาวุธของแต่ละท่าให้เราได้ครับ ครับผมก็สิ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือการฝึกซ้อมนะครับ ถ้าหากว่าเราฝึกซ้อม ฝึกซ้อมหมั่นฝึกซ้อมไว้สม่ำเสมอนะครับ ก็เวลาเราเจอสถานการณ์ที่คับขันก็จะสามารถนำทักษะเหล่านี้ไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมครับขอบคุณครับ